และสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะครับผมมาพูดคุยกับเพื่อนสนิทคู่นี้นะฮะอย่างโตโต้และก็ไข่มุกจากช่อง One 31นั่นเองครับที่ล่าสุดเนี่ยทั้งสองคนเล่าครับว่าความสัมพันธ์ก็คือเพื่อนสนิทกันนั่นเองครับส่วนทั้งสองคนนั้นใครจะมีหวานใจก็ไม่ติดฮะ
เลย
แต่แค่เป็นเพื่อนสนิทกันเฉยๆค่ะ ก็ค่อยมาสนิทกันมากขึ้น จริงๆมีอีกคนนึงด้วยมีมินตราค่ะ ก็มินตราเป็นเพื่อนหนูก่อน แล้วส่วนมินตราก็เป็นเพื่อนกับโต้ด้วย แล้วบังเอิญมากมาเล่นละครด้วยกัน3คน ก็เลยสนิทกัน
เอาจริงๆตั้งแต่เป็นเพื่อนกันมาเนี่ยยังไม่เคยไปทริปแบบต่างจังหวัดเลยนะไม่เคยแบบจริงจังอย่างนั้นเลยแค่ไอเที่ยวของเราก็แค่แบบไปเที่ยวกันในกรุงเทพหรือว่าแบบกินข้าวแค่นั้น
มีแต่ถ่ายละคร ใช่
ใครเป็นของใจอะไรเงี้ยแอบห่วงนะ
อุ้ยมีค่ะอยากให้มีคนดูแลเขาเขาน่ารักมากเลยนะคะโตโต้อยากให้มีคนดูแลเพื่อนมาก
ยุ เอาล่ะ ต่างคนต่างยุทั้งคู่แหละอยากให้ต่างคนต่างมีเพราะเราก็จะรู้จุดอ่อนของกันและกันว่าเราขาดอะไรตรงไหนไปเนี่ยอยากให้มีคน่มาเติมเต็มให้เขา
ใช
เรียกว่าเคลียร์สถานะกันชัดเจนนะฮะระหว่างโตโต้และก็ไข่มุกครับตอนนี้เนี่ยทั้งคู่ยังโสดสนิทนะฮะก่อนจากกันไปวันนี้ต้องขอบคุณไปด้วยครับผมสำหรับแคร์บิวยืนหนึ่งแคร์บิวที่แคร์ผมครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ